ของอาจจะไม่ได้มีราคาเป็นกล่องเปล่าๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอาจจะเป็นกล่องเปล่าๆกล่องเก็บของไม่มีราคา
ไม่มีเลย เออ
ชิ้นละ10-20 บาทเนี่ยเป็น COD ที่ตีกลับมา
เนี่ยส่งประมาณ400 300 400ครับ รวมแล้วค่าส่งด้วยก็ไม่เกิน 30-40 บาท เคสเนี่ยเดิมเนี่ยเจ้าของสินค้าที่มาเช่าโกดังเนี่ยที่ย้ายมาจากบางกะดีเนี่ยเขาส่งสินค้าตามปกตินะพวกลาซาด้าพวกอะไรแต่มีผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งซึ่งมาจ้างเมื่อสักปีกว่าๆ2 ปีเนี่ย มาจ้างเพื่อเอาของมาเพื่อแพ็คอย่างเดียวแล้วก็ส่งโดยแบ่งเปอร์เซ็นต์กันแค่นั้นเองแบ่งเปอร์เซ็นต์ซึ่งอันเนี้ย ที่ท่านรองผู้บัญชาการหรือท่านผู้การบอกก็คือว่าเขามาแพ็คเนี่ยทีละ 30,000 อย่างเงี้ยแต่เงินที่ได้รับคือประมาณสัก 20% 20% และในสินค้าเนี่ยตรวจสอบดูแล้วเนี่ยทั้งสินค้าทั้งค่าขนส่งเองเนี่ยไม่เกิน
20%
30-40 บาทรวมค่าขนส่งด้วยนะแสดงว่าของในกล่องเนี่ยมีมูลค่าไม่ถึง10 บาท นะแต่ส่งไปเนี่ยเก็บเงินปลายทางประมาณ 300-400 บาท งั้น 300-400 บาทเนี่ยต่อหมื่นชิ้นเนี่ยนะครับเดือนหนึ่งเนี่ยถึงเขามีรายได้ประมาณสักล้านหนึ่ง จากตีคืน 20% เนี่ยนะจากที่คนหลงเชื่อเนี่ยประมาณ 20% เนี่ยเขาได้ประมาณนะล้านหนึ่งแต่ถ้าเขาส่งครบแล้วมีคนหลงเชื่ออย่างที่ท่านรองผู้การบอกเนี่ยเขาจะได้ถึงเท่าไหร่อ่ะเป็น10 ล้านเหมือนกันนะ5 ล้าน10 ล้านเหมือนกันนะต่อเดือน
มีประชาชนบางส่วนเนี่ย 80% เนี่ยเข้าใจว่าอยู่ๆเนี่ยตัวเองไม่ได้สั่งสินค้าอะไรเลยนะครับแล้วก็อยู่ๆก็มีสินค้าไปส่งที่บ้านนะครับ แต่ก็มีประชาชนอีกบางกลุ่มประมาณ 20% ที่ยังไม่เข้าใจนะครับวิธีการก็คือว่าอย่างแรกคือถ้าเราไม่ได้สั่งสินค้าเลยนะครับอย่าเพิ่งไปเชื่อนะครับให้ใช้วิธีการอัดเทปอัดวิดีโอไว้แล้วเปิดพี่พิสูจน์ว่าของนั้นตรงกล่องไหมเป็นของที่สั่งไปไหม นะครับถ้าสั่งตรงกล่องเป็นของที่สั่งไปอันนี้ก็จบนะครับแต่กรณีแบบนี้เนี่ยที่ไม่ได้สั่งนะครับแนะนำให้ส่งกลับเลย
ตอนนี้ก็คือที่เราตรวจพบก็คือเอาบัญชีม้าเนี่ยมารับเป็น บัญชีในการเปิดบัญชีม้าขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นการรับเงินเนี่ยตอนนี้เรามองว่าน่าจะเป็นบัญชี COD ส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่จะใช้รับเงินจากบริษัทขนส่ง หรือ เป็นไปเกี่ยวพันกับบัญชีต่างด้าวยังไงตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบอยู่นิดนึงว่าการถือ COD ตัวนี้เป็นของใครกันแน่